ลงทุนไทม์ ด้วยเวลาลงทุน EP นี้อยากชวนทุกคนมาคัดกรองหุ้นเติบโต ด้วยเทคนิคระดับโลกที่ชื่อว่า CAN SLIM ซึ่งเป็นวิธีคัดเลือกหุ้นที่ใช้ทั้งพื้นฐานและเทคนิค โดยส่วนแรกเราจะคุยกันก่อนว่า CAN SLIM คืออะไร มีหลักคิดยังไงบ้าง ส่วนที่ 2 ผมจะชวนไปดูวิธีการใช้งานแบบง่ายๆ บนแอปพลิเคชัน Streaming ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย EP นี้เป็นวิธีการหาหุ้นเพื่อบริหารพอร์ตให้เติบโต ขอชวนติดตามไปจนจบเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีคัดกรองหุ้นด้วย CAN SLIM กับ TradingView ที่มีเงื่อนไขมากขึ้น และสามารถกรองหุ้นได้ทั่วโลก ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมจะทำอีก EP หนึ่งให้ครับ ข้อมูลในลงทุนแทมเป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักกับโมเดล CAN SLIM ก่อนนะครับ CAN SLIM คือหลักการคัดกรองหุ้นที่ประกอบไปด้วย 7 ข้อ ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยคุณวิลเลียม โอนิล นักลงทุนระดับตำนานของโลก ซึ่งคุณโอนิลเคยใช้โมเดลนี้ทำกำไรจากหุ้นได้ถึง 40 เท่า ก็คือ 4,000% ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปีด้วยครับ เจ้าโมเดล CAN SLIM นี่นะครับ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ยอดนิยมมากๆ ในการเลือกหุ้นเติบโต ที่มีโอกาสขึ้นแรงในช่วงขาขึ้น เนื่องจากเป็นกลยุทธ์ที่มีความชัดเจน ใช้งานได้จริง และมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ รวมทั้งยังมีนักลงทุนหลายคนเลือกใช้ และทำผลตอบแทนได้สูงมากด้วยครับ ตรงนี้ต้องบอกว่า แม้ว่าโมเดล CAN SLIM จะถูกคิดค้นมานานแล้ว แต่ในยุคปัจจุบันก็ยังทำได้ดีนะครับ เพราะพฤติกรรมของหุ้นที่เติบโตยังคงมีรูปแบบคล้ายเดิมครับ และส่วนใหญ่ก็มีลักษณะแบบ CAN SLIM ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจมีกำไรเติบโตแรง มีสตอรี่ใหม่ๆ ราคาหุ้นเพิ่มขึ้น มีกองทุนเข้ามาซื้อเป็นต้นครับ ที่บอกว่า CAN SLIM ประกอบไปด้วย 7 ข้อ ก็มาจากตัวย่อของชื่อนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันแต่ละข้อแบบภาพใหญ่ก่อน แล้วค่อยไปดูรายละเอียดตอนใช้งานสตรีมมิ่งอีกทีนะครับ มาดูตัวแรกก่อนเลยก็คือ C Current Earnings กำไรล่าสุดต้องโตแรง เป็นหลักที่จะดูว่าบริษัทมีกำไรในไตรมาสล่าสุดเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่า ซึ่งบริษัทที่ทำกำไรโตเร็ว ก็มักจะดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาซื้อหนุนราคาหุ้นให้ขึ้นไปครับ ตัวที่ 2 ก็คือ A Annual Earnings กำไรต่อปีดีต่อเนื่อง ตรงนี้ต้องดูว่าบริษัทไม่ได้มีกำไรเติบโตแค่ไตรมาสเดียวนะครับ ต้องมีกำไรเติบโตต่อเนื่องหลายปี เพื่อให้เรามั่นใจว่าไม่ได้โตแค่เพียงช่วงสั้นๆครับ ตัวที่ 3 N New บริษัทต้องมีสิ่งใหม่ๆ เช่น สินค้าใหม่ ผู้บริหารใหม่ เทคโนโลยีใหม่ หรือราคาหุ้นเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ ก็แปลว่าเริ่มมีคนสนใจเข้ามาซื้อครับ ไปดูตัวที่ 4 นะครับก็คือ S Supply and Demand ถ้าแปลตรงตัวก็คือ อุปสงค์และอุปทาน ปริมาณของสิ่งที่มีอยู่กับความต้องการที่อยากจะได้นะครับ โดยดูว่าบริษัทนั้นมีจำนวนหุ้นในตลาดจำกัด ก็ทำให้มีคนแย่งซื้อกัน ดันราคาหุ้นปรับขึ้นไปได้ครับ ตัวที่ 5 L Leader หุ้นที่เป็นผู้นำนะครับ ต้องเป็นหุ้นที่แข็งแรงกว่าตลาด เช่น ตลาดลง 5% แต่หุ้นตัวนี้ยังทรงตัวหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ตัวที่ 6 I Institutional Support ตรงนี้ดูว่ามีกองทุนหรือสถาบันการเงินเข้ามาซื้อมากหรือเปล่านะครับ ถ้ามีสถาบันเข้ามาซื้อมากขึ้น ก็มักจะช่วยดันราคาหุ้นให้เพิ่มขึ้นได้ไกลครับ ตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ M Market Direction เป็นแนวโน้มของตลาดโดยรวม ต้องบอกว่าไม่ว่าหุ้นจะดีขนาดไหนนะครับ ถ้าตลาดโดยรวมไม่ค่อยดี ก็จะทำให้หุ้นที่ดีนั้นโดนกดลงไปด้วย ดังนั้นต้องเลือกลงทุนตอนตลาดเริ่มเป็นขาขึ้น ซึ่งจะช่วยหนุนหุ้นนั้นให้โตขึ้นไปได้ครับ สรุปกันตรงนี้นิดหนึ่งก่อนที่จะไปต่อนะครับ CANSLIM คือโมเดลที่จะช่วยให้เราคัดหุ้นที่มีกำไรดี เติบโตเร็ว ราคามีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเป็นการคัดเลือกหุ้นแบบมีระบบทั้งพื้นฐานและเทคนิคครับ ตอนนี้เรารู้จัก CANSLIM กันแล้ว ทีนี้เราจะมาคัดหุ้นตามแนวคิดนี้กัน โดยใช้เครื่องมือบนแอปพลิเคชัน Streaming ของตลาดหลักทรัพย์ครับ สำหรับคนที่มีบัญชีซื้อขายหุ้นไทยอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายและใช้เวลาไม่นานในการคัดเลือกหุ้นครับ จากหน้าของ Streaming นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินแอปพลิเคชัน Streaming เข้ามาแล้ว เลือกไปที่เมนู Screener ก็จะเห็นเมนูย่อยที่ชื่อว่า Quick Screener ซึ่งมีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dividend Play Value Stock แต่ใน EP นี้เราจะเลือก CANSLIM ครับ ในเบื้องต้นนะครับ เงื่อนไขที่ใช้คัดเลือกหุ้นของสตรีมมิ่งที่ทำมาให้แบบพื้นฐาน ถือว่าสะดวกมากสำหรับคนที่ต้องการดูข้อมูลแบบเร็วๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ มองว่าจะมีบางตัวกรองหรือเงื่อนไขที่ไม่ได้ตรงกับหลักการของ CAN SLIM นะครับ ดังนั้นผมจะขอปรับแก้ไขฟิลเตอร์หรือตัวกรองเพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดของ CAN SLIM จริงๆ เราลองไปดูกันแต่ละข้อนะครับ ว่าควรจะใช้ตัวกรองอะไร ถึงจะได้หุ้นที่ใช่จริงๆครับ ตรงนี้ถือโอกาสทวนกันด้วยนะครับว่า CAN SLIM ทั้ง 7 ข้อมีหลักการอะไรกันบ้าง มาดูตัวที่ 1 ก็คือ C Current Earnings งบไตรมาสล่าสุดต้องโตแรง โดยเราจะใช้ตัวกรองที่ชื่อว่า EPS Growth FQ Year on Year ซึ่ง EPS ก็คือ Earning per Share กำไรสุทธิต่อหุ้น เป็นตัวเลขที่บอกว่าบริษัททำกำไรได้เท่าไหร่ต่อ 1 หุ้น ยิ่ง EPS สูงมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าบริษัทนั้นทำกำไรได้ดี ส่วนคำว่า FQ ก็คือ Financial Quarter หมายถึงไตรมาสล่าสุด ส่วน Year on Year เป็นการเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนครับ สำหรับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะเลือกบริษัทที่ทำกำไรในไตรมาสล่าสุดสูงกว่า 25% เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนครับ ตัวที่ 2 ก็คือ A Annual Earnings กำไรต่อปีดีต่อเนื่อง ฟิลเตอร์นี้จะดูว่ากำไรทั้งปีของบริษัทเติบโตต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย 3 ปีหรือเปล่า โดยเราจะใช้ consecutive EPS growth FY ซึ่ง consecutive ก็คือระยะเวลาที่ต่อเนื่องกัน EPS ก็คือ earning per share กำไรต่อหุ้น ส่วน FY ก็คือ fiscal year เป็นปีงบประมาณของบริษัทครับ ดังนั้นในฟิลเตอร์นี้เราจะตั้งเงื่อนไขว่าจะต้องมีกำไรเติบโตทุกปีติดต่อกันมากกว่า 3 ปีครับ มาดูตัวที่ 3 ก็คือ N New บริษัทมีสิ่งใหม่ หรือราคาหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ตรงนี้เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า New High 52 สัปดาห์ ตั้งค่าให้เป็น True ก็คือ ราคาหุ้นได้ทำจุดสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ได้ครับ และอีกฟิลเตอร์หนึ่งที่ควรใช้นะครับก็คือ percent move from high 52 สัปดาห์ สูงกว่าลบ 15% ตรงนี้หมายความว่า เราจะคัดเลือกหุ้นที่ราคาแข็งแรง มีการพักตัวหรือย่อตัวไม่เกิน 15%จากจุดสูงสุดเดิมครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่แสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตลาดสนใจหุ้นตัวนี้อย่างจริงจังครับ ไปกันที่ข้อ 4 ครับก็คือ S Supply and Demand หลักการข้อนี้ก็คือจำนวนหุ้นจะต้องมีจำกัด แต่มีความต้องการที่จะแย่งซื้อกันครับ ส่วนนี้ต้องบอกว่าอาจจะต้องไปดูข้อมูลปัจจัยพื้นฐานของหุ้นแยกออกไป แต่ผมจะพยายามใช้เครื่องมือการคัดกรองหุ้นก่อน โดยเราสามารถใช้ฟิลเตอร์แบบอ้อมๆมาประยุกต์ใช้ได้ครับ มาตีความเงื่อนไขในข้อนี้กันก่อนก็คือ จะต้องมีปริมาณซื้อขายมากกว่าปกติ ซึ่งแสดงว่ามีคนสนใจหุ้นมากขึ้น ดังนั้นผมจะใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า average volume แบบเฉลี่ย 5 วัน ที่มีปริมาณซื้อขายมากกว่า 500,000 หุ้นขึ้นไป เพื่อค้นหาหุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามาสูงผิดปกติในช่วงนี้ครับ มาดูตัวที่ 5 ต่อครับก็คือ L Leader หุ้นที่เป็นผู้นำ ซึ่งทาง Streaming นะครับ ได้กำหนดเงื่อนไขไว้แล้วก็คือ relative strength ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาต้องสูงกว่า 20% แต่สำหรับหลักการของ CAN SLIM แนะนำให้เป็นมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเจ้าฟิลเตอร์ relative strength เป็นการหาหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าตลาดจะแกว่งหรือปรับฐาน หุ้นตัวนี้ก็ยังขึ้นต่ออยู่ได้ครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าหุ้นที่มี outperform ตลาดก็ได้ครับ ตัวที่ 6 I Institutional Support ได้แรงหนุนจากสถาบัน ถ้าตามหลักการของ CAN SLIM ตรงๆนะครับก็คือ จะต้องไปดูหุ้นที่มีแรงซื้อจากสถาบันเข้ามา แต่ในการคัดเลือกหุ้นด้วยเครื่องมือจะไม่มีฟิลเตอร์ให้เราใช้ได้แบบตรงๆนะครับ ดังนั้นผมจะใช้ 3 ฟิลเตอร์มาประยุกต์ใช้ครับ ฟิลเตอร์ตัวแรกก็คือ ROE Return on Equity อัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้น เป็นการดูว่าบริษัทใช้เงินของผู้ถือหุ้นไปทำกำไรได้ดีแค่ไหน โดยเราจะกำหนด ROE สูงกว่า 20% ซึ่งแสดงว่าบริษัทใช้เงินทุนได้คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการทำกำไรที่สูงครับ ฟิลเตอร์ที่ 2 ก็คือ Market Cap มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ซึ่งเป็นการดูว่าบริษัทมีขนาดใหญ่แค่ไหนในตลาดหุ้น โดยเราจะหา Market Cap ที่สูงกว่า 10,000 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่มากพอที่สถาบันจะเข้ามาลงทุน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของสภาพคล่องครับ ฟิลเตอร์ที่ 3 ของข้อนี้นะครับก็คือ Free Float ต่ำ เจ้าตัว Free Float ก็คือสัดส่วนหุ้นที่อยู่ในมือของรายย่อยนะครับ ถ้า Free Float ต่ำก็แสดงว่าหุ้นส่วนใหญ่อยู่ในมือของผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งอาจจะถือหุ้นโดยนักลงทุนรายใหญ่หรือสถาบันอยู่แล้วครับ ดังนั้นฟิลเตอร์นี้จะใช้ Free Float ที่ต่ำกว่า 50% เป็นสัญญาณทางอ้อมว่ามีรายใหญ่ถือหุ้นครับ ดังนั้นฟิลเตอร์ 3 ตัวนี้ก็พอใช้ได้ครับสำหรับหลักการในข้อนี้ ตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายก็คือ M Market Direction แนวโน้มของตลาดโดยรวม ถ้าตามหลักการแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องไปพิจารณาปัจจัยพื้นฐาน อาจจะเป็น Mega Trend ว่าตอนนี้ตลาดไหนกำลังเป็นขาขึ้น อาจจะเป็น AI Data Center หรือแม้แต่หุ่นยนต์ก็ได้นะครับ แต่ผมยังอยากใช้เครื่องมือกันต่อครับ ดังนั้นผมจะใช้ฟิลเตอร์แบบอ้อมๆ 2 ตัวด้วยกันก็คือ ค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นครับ โดยจะดูราคาเฉลี่ย 10 วัน เทียบกับ 50 วัน และราคาเฉลี่ย 10 วันเทียบกับ 200 วัน จึงออกมาเป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า เปอร์เซ็นต์ SMA 10/50D และ 10/200D SMA ก็คือ Simple Moving Average เป็นค่าเฉลี่ยราคาหุ้นในช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ ฟิลเตอร์ตัวแรกก็คือ ราคาเฉลี่ย 10 วัน สูงกว่าราคาเฉลี่ย 50 วัน แสดงถึงแนวโน้มระยะสั้นที่ดีขึ้น ส่วนฟิลเตอร์ที่ 2 เป็นการดูราคาเฉลี่ย 10 วัน ที่สูงกว่าราคาเฉลี่ย 200 วัน เป็นการดูแนวโน้มระยะยาว เพื่อดูว่าหุ้นกำลังฟื้นตัวครับ มาถึงตรงนี้เราคุยกันมาครบทั้ง 7 ข้อแล้วนะครับ จากที่เรากำหนดเงื่อนไขกันมาตามโมเดล CAN SLIM ก็ไม่มีหุ้นแสดงในผลลัพธ์เลยครับ เงื่อนไขอาจจะดูเข้มข้นไปสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ เพื่อให้เราไปกันต่อได้ ผมจะขอลดความเข้มข้นบางเงื่อนไขลงครับ เท่าที่ดูนะครับ ผมจะขอปรับเงื่อนไข Free Float จากที่กำหนดไว้ให้ต่ำกว่า 50% เป็นต่ำกว่า 65% แทนครับ ก็เป็นการเพิ่มสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรายย่อยขึ้นมานั่นเองครับ ก็ทำให้เราได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหุ้นหนึ่งตัวก็คือ NetBay ซึ่งเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น ระบบศุลกากรและงานเอกสารออนไลน์ ที่เชื่อมต่อภาคธุรกิจกับภาครัฐครับ คราวนี้พอเราได้หุ้นที่น่าสนใจแล้ว ก็นำไปศึกษาต่อในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือจะดูข้อมูลการวิเคราะห์ด้วยระบบ AI ของเว็บไซต์ deepscope.com ก็ได้นะครับ ผมทำข้อมูลส่วนนี้อัปเดตวันที่ 1 สิงหาคมปี 68 นะครับ ทาง Deepscope เขาให้คะแนน NetBay ในด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 77 คะแนน และโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ 91 คะแนน โดย Deepscope มองว่า NetBay โดยรวมๆถือว่าดีมากนะครับ มีความโดดเด่นที่สุดก็คือจังหวะในการซื้อขาย แต่อัตราเร่งของการเติบโตถือว่ายังต่ำกว่าเกณฑ์ครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์ด้วยระบบ AI ที่สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจกับข้อมูลอื่นๆ ร่วมกันได้อีกรูปแบบหนึ่งครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์ม วิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี AI มานำเสนอหุ้นในหลาย ๆ มุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆ สามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ 1 ปี ใส่โค้ด LTT รับส่วนลดพิเศษ 30%ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ CANSLIM เป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่สนใจหุ้นเติบโต แต่ต้องบอกว่ามีข้อจำกัดบางอย่างที่จะต้องระมัดระวังด้วยครับ เช่น หุ้นบางตัวดูดีแค่ตัวเลขนะครับ อาจจะเกิดจากกำไรพิเศษที่ขายสินทรัพย์ได้ ไม่ได้มาจากการดำเนินธุรกิจจริง หุ้นแบบนี้อาจจะมีความเสี่ยงครับ หรือเราได้มีการคัดเลือกหุ้นที่จบรอบขาขึ้นไปแล้ว ซึ่งถ้าเราเข้าไปซื้อหุ้น หุ้นก็อาจจะโดนเทขายทำกำไร ราคาร่วงแรงได้ครับ และที่สำคัญก็คือ CANSLIM เหมาะสำหรับตลาดขาขึ้นเท่านั้น ถ้าตลาดอยู่ในช่วงขาลง แม้เราจะเจอหุ้นดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็มีความเสี่ยงที่ราคาหุ้นจะถูกกดลงตามไปด้วยครับสำหรับความเห็นของผมนะครับ มองว่า CANSLIM เป็นระบบการคัดเลือกหุ้นที่ดีมาก โดยผสมผสานระหว่างการเติบโตของกำไร และแรงซื้อของตลาดทำให้เราสามารถคัดเลือกหุ้นที่สามารถเติบโตได้ในหลาย ๆ มุมมอง แต่เมื่อเรานำไปใช้งานจริงนะครับ อาจจะต้องพิจารณาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะในการซื้อ การบริหารสัดส่วนพอร์ต การติดตามข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การลงทุนของเรามีโอกาสเติบโตได้ทั้งระยะสั้น และระยะยาวครับ สำหรับการคัดเลือกหุ้นด้วยโมเดล CAN SLIM เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ หรือมีคำแนะนำติชม แวะมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ